ผมไม่เคยมาเจอวิกฤตวิกฤตไอ้คนนอกมันพูดแล้วมันคิดคิดว่ายืมเงินแบงค์มาแล้วคืนไม่ได้เลยวิกฤตเคยเป็นหนี้แบงก์เยอะสุดแล้วเขามาทวงหนี้เราเยอะสุดทวงทั้งวันเลยจี่บาทตอนนั้นตอนนั้นเป็นนี่าไหรสักสี่พันล้านคุณค่าผมตายคุณก็ไม่ได้คืนมันก็ทางมันก็มืดมืนะเมื่อไหร่เป็นจะสว่างนักเอไอ้ร้อยคันเนี่ยขาดทุนทุกคันคันละแสนสองแสนก็ซื้อมามันแพงกว่าขายออกแต่เราจําเป็นต้องขายต้องขายเดี๋ยวเขาตัดดีลเลอร์พาตัดดีลเลอร์เครดิตอยู่หายสวดมน หายใจไว้พรุ่งนี้มันต้องดีกว่าวันนี้เอออย่ารีดตายคุณภาษาทำธุรกิจมาแล้วกี่ปีครับที่รถยนต์นะตั้งแต่ปี1975ซื้อคันขายคันค่อยๆมาเคยทำธุรกิจเนี่ยสูงสุดเนี่ยขายอยู่เกือบกบ2,000คันเกือบ2,000คันต่อปีต่อปีเป็นมูลค่าเท่าไหร่ครับ2,000ล้านโอ้โหยังไม่อางนี้เลยขอเป็นเพื่อนโทรศัพได้ไหมครับ เคยเป็นหนี้แบงค์เยอะสุดแล้วเขามาทวงหนี้เราเยอะสุดมันทวงทั้งวันเลยกี่บาทต,ตอนนั้นตอนนั้นเราเป็นหนี้น <บา S 2> เท่<บ>าไหร่สักสี่พันล้านนคุณค่าผมตายคุณก็ไม่ได้คืนมันก็ทางมันก็มืด,ม,ด,นะม,ดมืนะเมื่อไหร่เป็นชะสว่างนาักดีเศรษฐกิจมันพังในประเทศทําให้ผลกระทบต่อธุรกิจของเราอย่างมากที่เครียดที่สุดคือเราเคยขายรถเดือนหนึ่งเกือบเกือบสองร้อยคันแลวช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดีทั้งปีขายได้ร้อยโอ้โหหายไป90%อไอ้ร้อยคันเนี่ยขาดทุนทุกคันคันละแสนสอง ซื้อมามันแพงกว่าขายออกแต่เราจําเป็นต้องขายต้องขาย,ขายเดี๋ยวเขาตัดดีลเลอร์เขาตัดดีลเลอร์ <you high. S 2> เครดิตอยู่หายเพราะงั้นเราต้องทนขาดทุนเพื่อประคองตึกประคองธุรกิจรอวันที่มันจะเฟื่องขึ้นมาตัวแดงไปถือเท่าไหร่มันมันยิ่งกว่าแดงอีกหลายร้อยล้านอ่ะ ไอ้วันที่เงินมันติดถ้ามันไม่สามารถจะุนได้มันทุกข์นิ่งๆอย่าไปฟังใครเยอะะคนแนะนําไปน่ดไปกู้ไอ้นี่มันมีแต่คนมันหลอกเอาตังเราคุยกับเจ้านี่คุยเขาตรงๆให้เวลาพร้อมคุณฆ่าผมตายคุณก็ไม่ได้คืนคุณพูดให้ผมเครียดเียดผมทางานไม่ได้ก็คืนคุณไม่ได้ติดเงินกุ้มใจอะไรอย่าไปทําอะไรมันเลวบ้าไปค้าอย่าบ้ายิ่งไปกันใหญ่หรือไปโกงใครมายิ่งหนักนะหยุดนิ่งๆแล้วคุยเขาตรงๆ face to the fact กินข้าวทีละคำเดินทีละก้าวเดี๋ยวสติมันจะบอกเฮ้ย <c oughs> hey, ทำนี่สิแป๊บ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 ทางนี้ที่ไรคิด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  ต่อย่าไปทาตามคนอย่าไปทําตามกระแสอย่าไปทําตามที่แหกันแจ้งลูกเดียวไปแข่งกันแจ้งไงคิดอะไรที่มันแตกต่างแล้วเราทําได้คนอื่นทําไม่ได้มันมีเอ๊ะทางนี้มันตันทางนี้ได้ไหมวิ่งไปชนกําแพงข้ามได้ไหมอ่าข้ามมีรวดหนามฟ้ายได้ไหมขวาได้ไหมไม่ได้เหาะไปได้ไหมก็ต้องหาวิธีให้ได้อะไรที่ผมคิดว่ามันยากเราพยายามนิดนึงแล้วเราก็ทําได้ เราจะต้องทําของแพงให้มันถูกของยากให้มันง่ายคนจะซื้อรถเบนซ์เขามีตังค์อยู่แล้วแหละเขาไม่ถามว่าลดราคาเท่าไหร่ว่าสันมึงจะลดกี่ตังค์เขาต้องการถูกที่สุดเวลาผมตอบนะลดให้หมดละเขาไม่รู้ทุนผมกี่ตังค์หรอกลดให้งหมดอ่ะเขาชอบสําหรับคนที่ซื้อเบนซ์ไม่ไหวก็ให้เขาผ่อนสัก10ปีได้ไหม เออไม่ดาวก็ได้คนสิปีก็ได้ง่ายไปหมดอะสำหรับผมนะรถชนมาลูกค้าโอ,อ้หน้าบูดเลยรถชนจะตายให้ได้เลยไม่ได้ชนคนม่ชนรถอะเอารถไปนี่แล้วกลับบ้านพรุ่งนี้รถใหม่เลยกลับมาชื่นใจแน่นอนทำไงให้ใจมันแข็งแรงใช่ไหมรมองกลับที่ระบอกลำบากล้มละลายมีกินหรอมีมีรถเบนซ์นั่งมีมีตึกนัง่งอยูไอคนไม่มีอีกเยอะ คุยกับไอ้คนลําบากเลมันเห็นเรานี่เป็นเทวดาเลยนะเพียงแต่หน้าตาเราเราอายคนคืนเงินไม่ได้ตามกําหนดจากวันแรกที่ไม่ได้มีตังมากวันนี้มูลค่าสิบทรัพย์คุณวันตมีเท่าไหร่ถ้าเป็นโชรูมตัวโชวรูมสัก2,000ล้านเป็นรถยนต์อยู่ในสต็อก ร้อยกว่าคันสองร้อยคันจําไม่ได้แนละ้วเราหายใจอยู่เพียงแต่เราไม่รู้ว่าเราหายใจเพราะฉะนั้นก็หายใจไว้แล้วให้รู้ด้วยว่าหายใจอยู่มันทาให้มีชีวิตมีชีวิตร่างกายมันแข็งแรงคิดไม่ออกก็ไปหาผู้รู้แต่จะไปเชื่อเขาทุกคนนะครับแล้วเอามาประมวลทําในสิ่งที่เราทําได้อะไรที่มันทําแล้วไม่ได้เงินก็เลิกทําได้แล้วอย่าไปหัวปักหัวปัม๊มทำมันไม่งั้นนะเปลี่ยนได้ในสิ่งที่เราคิดว่าไม่มีทางออกนะมันมีทางออกอยู่ในทางตังครับ ถ้าอยากมารับแรงบันดาลใจดีๆอย่างนี้ต่อไปนะคะก็อย่าลืมมากด subscribe กับพวกเรานะคะ